บอย
อะไรพี่
ทางเองเลย
พระอะไรอ่ะ
พระปา
ทางผมอีกแล้วพระอะไรนี่
วัดโคกเสือ วัดชนะสงคราม
อันนี้เป็นพระปาน อ๋ออันนี้พระเก่านะ
แปดหนึ่งสองสองสี่แปดหนึ่ง
เพราะพ่อ สองสี่แปดหนึ่งวัดบางนมโค อย่างนี้เล่นกันอยู่หลักหมื่น
หมื่นหมื่นกว่าบาทพระก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
หมื่นบาท เหรอ
เอาสองหมื่นอ่ะ
โอ้สองหมื่นอย่าให้ถึงดินะครับนี่พระปานนะครับ พระปานอาจจะมืดหน่อย
มี มีบัตรประชาชนให้ด้วยนะ
เหรอพระมีบัตรประชาชนด้วยเหรอ อันนี้ดูง่ายแท้ดูง่าย แต่อยู่ที่ราคาเลยพี่เก่ง
สองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นไม่ขอต่อแล้วกันสักแปดพันได้ไหม
ฮะ
แปดพัน มาต่อซื้อแปดพัน
ไม่ไหวดิ
โอ้พี่อย่าดึงกาดพระมันขายได้ประมาณหมื่นห้าต่อแปดพันเอาเสียช่อง
แปดพันเนี่ยค่าเฉพาะค่าทอง
ใช่เหรอ
เอางี้แล้วกันสิบห้าไป
โอ้สิบห้าไม่ไหวขายได้หมื่นห้าซื้อสิบห้าขายใครไม่ได้หรอก
นี่เดินงานศูนย์ราชการงานประกวดล่าสุดนะได้มา
เออจะได้สวยนะ
ก็เดินแต่ตีสี่ได้มาองค์เดียว
เออ
พอได้พระนี่หน้าเองนี่ลอยมาเลย
ดึกถึงผมเลย
นึกถึงเองเลย
ไม่ใช่ขายใครไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่พระยังไม่เคยมีใครเห็นเลย
ไม่ขายใครไม่ได้ ไม่ขายใครไม่ได้เปล่า
เก็บไว้ให้เองเลย
แปดพันแล้วกัน
ไม่ไหวดิ
อ่ะให้จบแบบเอาได้เสียเลยพี่เก่งหมื่นสองผมซื้อให้ซื้อเก็บไว้พระที่สวย
เออลูก
ผมขายได้ประมาณหมื่นห้าแหละ
ลูกก็จะเปิดเทอมแล้ว
เออนะไม่เกี่ยวกับลูกอะตอนนี้ซื้อเนี่ย หมื่นสอง
กระเป๋าก็ต้องซื้อใหม่
เออไม่เป็นไร
ชุดนักเรียนก็ต้องซื้อใหม่
เออก็หมื่นสองไง
เอาสิบสาม
สามไม่ไหวอะพี่ขายได้อ่าไม่เป็นไรขายได้หมื่นห้ากำไรบางๆเลยซื้อหมื่นสามนะไว้โอนให้แล้วกันรู้เรื่องจบให้ง่ายครับ พี่เก่งกรุงศรีครับของจริงครับ ผมบอกเลยของแท้นะฮะซื้อ พี่เก่งซื้อมาเอาเดียวอันนี้ไม่บังอะไรไม่ไม่โกรธไม่เคืองพี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาหมื่นสี่
เฮ้ยซื้อเมื่อจีไม่ขายหมื่นสาม
แบ่งให้น้องไปทำกิน
พี่ขาดทุนนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
กูไม่เชื่อ
สำหรับพี่ ให้น้องได้
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
โอ้โหสบายนะครับ ขอบคุณมาก